หลังจากที่ลำยองมีอาการป่วยกำเริบขึ้นจนทำให้ทุกคนต้องเดินทางมาทำการรักษาที่บ้านของลำยองการรักษาจะเป็นอย่างไรและพจมานจะผ่านบทพิสูจน์สุดเข้มข้นที่จะคัดเอาพจมานเพียงคนเดียวเข้าไปชิงเงินแสนได้หรือไม่ไปดูกันต่อเลยครับ
มา
โอ๊ยลำยองจะเป็นอะไรไหมอะ
ค่อยๆลำยอง ลำยองทำใจดีๆไว้นะลำยอง
ลำยองทำใจดีๆก่อนนะ
ลำยอง
นี่
โอ๊ย
เธอค่อยๆหายใจไว้ก่อนลำยอง
ลำยอง
โอ้ลำยอง
โอ๊
ค่อยๆ
ยแน่ อยู่นี่
เอา
อีผัวมาเอาเมียไป
แล้วลำยองเอา
โอ๊ยฉันปวดท้องฉันปวดท้อง
มองผิดไปหน่อย ลำยองอย่าเป็นอะไรลูก
ฉันปวดท้อง ลำยอง
ใครก็ได้ช่วยลำยองหน่อยครับใครก็ได้
เป็นอะไรอ่ะ
ลำยองทำใจดีก่อนลำยอง
อุ้ย โอ้ย
ลำยอง
ที่ถ้าอาการหนักขนาดนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเนี่ยต้องหาหมอมาช่วยลำยองไม่รู้มีหมอใครใครเป็นหมอบ้างไหม
หมออ้อยหมออ้อยเอาไหมหมออ้อย
หมออ้อย
เฮ้ย
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วฮะผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ไหวแล้วหาหมอรักษาลำยองนี่มาหมอปลาก่อนเลยเหรอนาย
ยกนึกขึ้นมานึกว่าเทพเจ้าโชว์
ไม่ได้เอาหมอมีหมออื่นไหม
เดี๋ยวเอาหมอคนนี้ไหม
หมอ
หมอที่เป็นพระเอกอะ หมอณัฐวุฒิหมอณัฐวุฒิ
นั่นหมอ คนละหมอนี่เอาหมอจริงๆเอาหมออะไร
เอาล่ะทุกคน
ซีเรียสแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ต้องถึง ฉันลืม
ลืมเสียงเหรอยังไง
เมื่อกี้ลืม
เอาใหม่
อะไรอ่ะ
ต้องถึงเวลาทนายต้องจัดการแล้วสิเนี่ย
อย่าบอกนะว่าทนายเคยเป็นหมอมาก่อนอะ
อุ้ย
เอาล่ะ สนุกกันพอแล้วฉันคือหมอลำ
ฉะนั้น
ข่าวดี
อะไร
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีกระเป๋ายาอยู่ในนี้ เอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่พอจะรักษากันได้อาการเป็นยังไงล่ะฮะ
หนูค่ะเนื้อค่ะตัวหนูร้อนไปหมดเลย ยกอีกทีเดี๋ยวอีก ยกเก่งแล้วกัน
เอาล่ะ
โอ้โห เข็มใหญ่
เอาล่ะบอกเลยโดนเข็มเดียวอยู่ ฮะ
ลำยองนี่
วายเคยได้ยินแต่ปืนลั่นวายยาลั่น
ยาลั่นด้วยต้องระวังนิดนึง
อาจจะไม่ได้
ยาหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย
ตายแล้ว
ยาเฉยๆไว้
ใช้วิธีนี้ดีกว่า
อะไรล่ะ
อาจจะต้องใช้วิธีไสยศาสตร์ อาจจะมีของเข้าไปเพราะฉะนั้น
ไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว
มันต้องใช้วิชาไข่หมุน
ไข่หมุน
ไข่หมุนทำยังไงอ่ะท่านทนาย
เดี๋ยวนะลำยองที่บ้านเองมีไหมประมาณนี้ ข้าไม่ชินนานแล้ว
เอาล่ะ มันคือต้องใช้ไข่สองใบ ลงคาถาอาคม แล้วลูบไหลไปตามร่างกาย
หมายความว่าจะดึงเอาพวกเข็มพวกตะปูพวกผมพวกกระดูกเข้ามาอยู่ในไข่
เอาตรงๆนะ นี่เป็นทนายทำไมรู้ขนาดนี้
ทนายช่วยเมียหน่อย
มันเป็นวิธีสุดท้ายแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อน
ตีให้ตายเลย
โอ้ยยาเยอะเลยไม่มีมารักษายา
เอายารักษาดีกว่าเฮ้ยฉันได้ยินว่าพจมานเนี่ยมียารักษาเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ย มีใคร
เดินไปหยิบยาที่แกเตรียมมาเพื่อรักษา
เอายาเลย
ถือคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ไวๆลำยองหลังเหนียวหมดแล้ว
เอาล่ะ เธอจะกินยาของพจมานได้ไหม
มันเป็นยาอะไรอ่ะเรียกนางพจมานมายืนแถวนี้สิ
มายืนแถวนี้สิพจมาน
แม่จะเป็นอะไรนะแม่ แม่ แม่ ใครเป็นแม่ ไหนดูสิมันถือยาหมายเลขอะไรกันบ้าง
อันนี้หมายเลข3อันนั้นหมายเลข2
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิด
4กับ4อย่าเพิ่งเปิดนะอันนั้นหมายเลข1
มันจะใช้ได้ไหมอ่ะ
พจมาน
ถ้าแบบนี้ต้องพิสูจน์
กติกาเกมพิสูจน์ยาลำยองพจมานจะต้องพิสูจน์ยาโดยการรับประทานยาเข้าไปหากใครรับประทานยาเข้าไปแล้วเป็นยาพิษถือว่าเป็นพจมานตัวปลอมและต้องกลับบ้านไปนั่นเองครับ
เราคงต้องไว้ใจพจมานแล้วแหละประคองลำยองขึ้นมา
ลำยองขึ้นมานั่งก่อนลำยอง
นั่งก่อน
ยามาหรือยังยาอยู่นี่นะลำยอง
พจมานช่วยเมียข้าด้วย
พี่ยอง พี่ยองรีบกินยา
เดี๋ยวลำยองเขาชื่อลำยอง เล่นจนเบรกสีแล้ว
โอเคลำยอง
ข้าไม่ไว้ใจหรอกอีพจมานอ่ะอาจจะมาแย่งสมบัติมันอาจจะฆ่าฉันได้ตายก็ได้
เป็นไปได้
ข้าหวังดีจริงๆนะ
ถ้างั้นอ่ะคิดว่ายาดีอ่ะมึงก็กินให้กูดูก่อน
พิสูจน์ให้ดูก่อน
แกจะต้องลองกินดูก่อนถ้าเกิดว่าเป็นยาจริงมันจะไม่มีอาการอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นยาพิษมันจะเกิดอะไรขึ้น
น้ำลายจะฟูมปาก
ครับน้ำลายฟูมปากแล้วมันพ่นออกมาเมื่อไหร่เนี่ยหมายความว่าเป็นพจมานตัวปลอมวางแผนจะฆ่าตกรอบทันที
เอาเทใส่ปากเลย
จะฆ่าเมียฉันหรือเปล่า
ต้องหมดซองด้วยนะต้องหมดซอง
ไป
ไปเลย
น้ำตาม มาลุ้นกันครับว่ายาซองแรกจะเป็นยาจริงหรือยาพิษถ้าเป็นยาพิษน้ำลายฟูมปากจะถือว่าเป็นพจมานตัวปลอมและต้องกลับบ้านไปทันทีผลจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
พจมานตัวปลอม
เอาไม่อยู่
นี่ยาพิษนี่
แกเอายาพิษให้ฉัน
แม่น้ำลายฟูมปากแบบนี้เป็นยาพิษแน่นอนนี่มันพจมานตัวปลอมชัดๆกลับบ้านไปก่อนเลยครับ
ได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย ทุ่มเทจังมาเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย
โอ้ยตกรอบไปแล้ว
ซองหมายเลข2
หมายเลข2
เอาแล้ว
สองแล้วกินน้ำตามเลย
กินน้ำ
ถ้าเป็นพจมานตัวจริงต้องไม่นำยาพิษมาให้ต้องมาพิสูจน์กันครับว่ายาซองนี้จะเป็นยาพิษหรือไม่
มีเป็นยาพิษเหรอ
ยาดี
พจมานตัวจริง
ต่อจากนี้ไปซอง3และซอง4พร้อมกันเลยนะผมเตรียมน้ำไว้ละ ถ้าเกิดว่าเป็นยาพิษแล้วมันไม่พุ่งออกมาก็ยังไม่ตกรอบเข้าใจนะ โอเคเปิดซอง เตรียมตัว เทหมดซอง
พจมาน2คนสุดท้ายจะมีใครเป็นพจมานตัวปลอมและต้องกลับบ้านไปก่อนหรือไม่มาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
กินน้ำไปเลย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 
หวังร้ายกับเมียข้านี่พจมาน
เลือกซองผิดเอายาพิษไปกินเพราะฉะนั้นพจมานตกรอบ
เบอร์4ตกรอบ โอ้โห
ลาก่อน
เจ้าปองร้ายกับเมียข้า
เอาล่ะ
อ้าวทนาย
เล่นกันมานานแล้ว เราควรที่จะ
เดี๋ยวนะทนายเสียงนี่เหรอ
ขอโทษจริงๆลืมเสียงอีกแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่จะได้รับมรดกกันแล้วเรากลับไปที่บ้านทรายทองของเราเถอะ
อ้าวถึงเวลาไปกลับบ้านทรายทอง
ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับมรดกของบ้านทรายทองและพจมานที่เหลืออยู่2คนนี้ใครคือพจมานตัวจริงที่จะได้เข้าไปชิงเงินแสนช่วงหน้ารู้กัน